เกิดหยังขึ้นน้อ คือเฮ็ดหน้าเฮ็ดตาแนวนั้นบัดนี้ คนผู้จบผู้งาม <laughs> กินไปก็ขำไปหัวเราะกันไปค่ะพี่น้องเอ้ย มากินข้าวนอกบ้านเทื่อแรกในรอบปีก็เจอแจ๊คพอตซะแล้ว เดี๋ยวสิเว้าให้ฟังว่าเจอแจ๊คพอตแนวใดนะคะ แต่อันดับแรกมาเลยค่ะ ขอรีวิวอาหารซะก่อนนะคะ เดี๋ยวจั่งสิเว้าพื้นเขาเจ้าให้ฟัง <laughs> อ่า ในภาพที่เห็นนี่ก็จะเป็นจิ้มจุ่มรวมนะคะ จิ้มจุ่มรวมก็จะมีหมู มีหมึก มีกุ้งนะคะ ชุดนี้ราคาสามร้อยบาทนะคะ เขาก็จะมีผักมาให้นำนะคะ ผักกะหล่ำ ผักโหระพา ผักบุ้ง แล้วก็จะมีวุ้นเส้นมาให้นะคะ มีน้ำจิ้มสองอย่าง น้ำจิ้มสองอย่างนี่ก็จะมีน้ำจิ้มแบบเปรี้ยวเผ็ด รสชาติแบบจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดนะคะสำหรับคนกินเผ็ดนะคะ แต่สำหรับคนที่กินบ่เผ็ดเขาก็จะมีแบบน้ำจิ้มแบบเผ็ดน้อย แล้วก็ออกจะไปทางสไตล์อีสานนะคะ อันที่เห็นใส่ข้าวคั่วน่ะคือน้ำจิ้มแบบสไตล์อีสานนะคะ ออกไปทางขมนิดนึงนะคะ บ่รู้ว่าร้านนี้เขาใส่เพลี้ยใส่ดีเหมือนอย่างที่เราเฮ็ดกินกันเองอยู่บ้านหรือบ่นะคะ อันนี้ชุดละสามร้อยนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบในภาพเลยนะคะ อันนี้คือเจ้ามือนะคะ กราบขอบพระคุณเจ้ามือหลายๆ ที่พามาเลี้ยงมื้อนี้นะคะ บ่รู้ว่าเพิ่นไปดวงดีหยังมานะคะ เพิ่นพามาเลี้ยงก็เลยมาตามคำขอของเพิ่นนะคะ มื้อนี้ฟรีนะคะบ่ได้จ่ายตังนะคะ เจ้ามือเลี้ยง เลี้ยงกันไปเลี้ยงกันมาอยู่นี่ล่ะแก๊งเรา เบิ่งจากหน้าตาเจ้าของช่องแล้วก็คงบ่ต้องอธิบายหยังหลายนะคะ ว่าแซ่บหรือบ่แซ่บนะคะ กินเอากินเอามุมเอามุมเอานะคะ กินเบิดหลายคักนะคะ จิ้มจุ่มเนื้อนี่รสชาติโอเคมากมากนะคะ สมคำร่ำลืออยู่นะคะ แซ่บตั้งแต่เนื้อ หมู หมึก กุ้ง ยันน้ำซุปนะคะ ซดจนน้ำซุปแทบจะบ่เหลือติดหม้อนะคะ รสชาติถือว่าโอเคผ่านนะคะ ให้แปดให้เก้าคะแนนเลยนะคะ จิ้มจุ่มเนื้อนี่สะอาดสดใหม่ รสชาตินี่ใช้ได้เลยค่ะ โอเคมาก น้ำจิ้มก็ผ่านนะคะ น้ำจิ้มถูกปาก น้ำซุปก็ถูกใจนะคะ ซดจนน้ำขอดหม้อ ส่วนที่บ่ผ่านนี่ก็คือส้มตำแล้วก็ไส้อ่อนย่างนะคะ เพราะว่ามันบ่สดเลยนะคะ มันมีกลิ่นนะคะ มีกลิ่นของความบ่สดนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ในภาพนะคะ ไส้อ่อนย่างที่ที่เราสั่งมานะคะ อันนี้เป็นส้มตำปูม้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นอ่าลาบเนื้อนะคะ คั่วแบบแห้งๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวนะคะ กินกับลาบเนื้อ มีลาบเนื้อก็ต้องมีข้าวเหนียวเนาะ มันจั่งเข้ากัน ส่วนอันนี้เป็นพริกกับกระเทียมนะคะ เอามาไว้กินกับลาบเนื้อนะคะ สำหรับคนกินเผ็ดก็กินพริกกับกระเทียมแกล้มกับลาบเนื้อนะคะ มันก็จะเข้ากันนะคะ สไตล์แบบอีสานแท้ๆนะคะ กินลาบเนื้อก็ต้องกินพริกขี้หนูแกล้มหรือว่าพริกสดแกล้มนะคะ กินกับกระเทียมใส่ข้าวเหนียวเข้าไปกับลาบเนื้อนี่มันเข้ากันเข้ากันจ้ะพี่น้อง สำหรับ เอ่อ ร้านนี้นะคะ ก็จะมีเน็ตไอดอล มี อ่า ยูทูบเบอร์ มีคนมีชื่อเสียงไปกินกันหลายคนอยู่นะคะ แล้วเขาก็มารีวิวว่า เออ แซ่บจั่งซั้นจั่งซี้ สดใหม่จั่งซั้นจั่งซี้ เราเบิ่งแล้วเราก็ เออ มโนภาพตามว่า โอ้ คงสิแซ่บเนาะ เราก็อยากไปนะคะ เราก็เลยลองไปคือเขาเบิ่งนะคะ ว่ามันแซ่บอีหลีบ่นะคะ ไปกินแล้วนี่รสชาติที่แซ่บถูกปากนี่ก็จะมีจิ้มจุ่มเนื้อรวมนะคะ มันก็แซ่บสะอาดสดใหม่คือเขาว่าอีหลีอยู่ เจ้าของช่องก็ซดแล้วซดอีก เบิ่งจากกินนะคะ ช้อนบ่ได้วางเลย ปากนี่บ่ได้งับเลย ซดจนน้ำขอดหม้อขอน้ำซุปเขามาเพิ่ม ซดเอาซดเอานะคะ จิ้มจุ่มเนื้อรวมนี่ก็โอเคนะคะ แปดเก้าคะแนน ถือว่าผ่านนะคะ ลาบเนื้อนี่ก็ให้แปดจุดห้าถึงเก้าคะแนน ก็ถือว่าผ่านนะคะ ก็สะอาดสดใหม่อยู่นะคะ จิ้มจุ่มเนื้อรวมกับลาบเนื้อนะคะ ถูกปากถูกใจคุณภาพดีสมราคานะคะ แต่ที่บ่สมราคาเลยนี่ก็คือส้มตำนะคะ ส้มตำเนี่ยมันกลิ่นมันแรงนะคะ ปูม้ามันบ่สดเลยอะ กินเข้าไปนี่สัมผัสได้เลยว่ารสชาติของปูม้านี่คือค้างคืน มัน มันแบบมันใกล้สิเน่าอะ มัน มันคาว มันเหม็น มันขึ้นจมูกจั่งใดเว้าบ่ถูกอะค่ะ แต่มันบ่สดอะค่ะ สัมผัสกลิ่นได้เลยว่ามันบ่สด แล้วก็ไส้อ่อนย่างนี่ก็คือมันก็จะมีกลิ่นคาว กลิ่นเหม็น กลิ่นของค้างคืนขึ้นจมูกเลยนะคะ อันนี้เราบ่อวยตาแตกเหมือนคนอื่นนะคะ เพราะว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเว้าตามความเป็นจริง เพราะว่าเราเป็นลูกค้า เราก็มีสิทธิ์ที่จะบรรยายถึงคุณภาพของอาหารได้นะคะ ที่สำคัญนี่คือที่มันแย่ไปกว่านั้นคือพ่อค้าก็เว้าบ่ม่วนบ่ม่วนกับลูกค้านะคะ ถามอย่างตอบอย่างนะคะ ก็เว้าแบบชักสีหน้านำ เราถามไปดีดีก็ว่า เอ้า ก็ถามไปแล้วถามทำไมอีก อิหยังประมาณจั่งซี้นะค่ะ ก็เราบ่เข้าใจนะ สั่งเมนูหนึ่งไปก็ได้เมนูหนึ่งมาแทนนะคะ พอขอเปลี่ยนก็ว่าเราอะลูกค้าน่ะเป็นคนสั่งผิด ทั้งที่เจ้าของรับออเดอร์ไปผิด เราสั่งลาบสุกขมก็ไปเอาลาบดิบมาให้เรา เราขอเปลี่ยนก็ว่าเราบ่สั่งเมนูให้ละเอียดแบบนี้ไผสิเฮ็ดตามใจทันลูกค้าหลายคน อิหยังประมาณนี้นะคะ เขาว่าให้ แล้วก็สั่งไส้ตันย่างได้เป็นไส้อ่อนย่างมาแทนนะคะ เราก็คงจะไปร้านนี้เป็นเทื่อแรกเทื่อเดียวแล้วก็เทื่อสุดท้ายแล้วก็คงจะบ่ไปอีกเลยนะคะ เพราะว่าเจ้าของร้านพ่อค้าเว้านำบ่ม่วน แล้วก็คุณภาพอาหารก็บ่ได้ดีเลิศเลอเพอร์เฟกต์ขนาดนั้นนะคะ มันก็จะมีบางอย่างที่แย่ บางอย่างที่กินได้ มันก็เหมือนร้านอาหารทั่วไปบางอย่างที่มีโอเค บางอย่างที่บ่โอเคนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาอาหารที่เราสั่งมานะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ